มานั่งเซเวยังอยู่นี่พี่น้องมานี่ สบายดีเด้อจ้าสบายดีพี่น้องของปาสุขทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยมุทิตาคือเก่าพี่น้อง อืม บรรยากาศตอนเช้าพี่น้องเดือนสี่ ออกใหม่สามค่ำ กะลมสีวอยวอยแบบนี้แหละ แจ้งข่าวพี่น้อง แจ้งข่าวอีกแล้วเดี๋ยวจะเราจังฟังข่าวเด้อ จักจั่นห้องแว่นแว่นแว่นตื่นมาพี่น้องเริ่มมาเรื่อยเดือนสี่มาแล้วก็ เริ่มห้องแล้วบัดนี้ ใบไม้ก็คุลงบาง ต้นได้บ่ทันได้อัน หล่นก็หล่นนะบัดนี้ เดือนสี่แล้วหล่นให้เบิดได้บัดนี้ หืม บรรยากาศยามเช้าๆวันที่มื้ออื่นพี่น้อง ออกใหม่สี่ค่ำ เดือนสี่ แม่นบ่ มื้อนี้วันพุธเนาะแม่น อ่า ไปขอเมียให้บอกกล้อง ให้หลานชาย ลูกสาวเอื้อยกกพี่น้อง อันนี้คืออ้าหมู ตัวแปดร้อยบาทพี่น้อง เสียไปเป็นหมูขอบเคย โอ้ย โอ้ยก็จะเอิ้นว่าหมูขอบเคย แอ้ง มื้ออื่นนี่ไปขอเมียแล้วก็ ผูกคอต่อแขนพร้อมพี่น้องอยู่บ้านเมียพู้นแหละ คู่มื้อนี้มันก็ปราศจากบ่ได้พี่น้องบ่ให้เขาเอาลูกกับเมียก็ยังน้อยก็มันห้ามบ่ได้พี่น้อง สังคมคู่มื้อนี้ เอิ้นว่าขอส่งพี่น้อง บ้านเราเอิ้นว่าขอส่งบ่ทันได้แต่งเนาะ ขอส่งแล้วก็เฮ็ดมัดแขนน้อยให้ คาดว่าสิให้อันสลับ เป็นตากล้องให้อยู่ช่องนั้นพี่น้อง จั่งใดก็ท่าเบิ่งท่าชมเด้อ อืม ต้นมักงิ้ว ถ้าคลิปซ้ำแซ่ก็เบิ่งก็ชมให้เด้อพี่น้อง จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อ สิถูเฮือนมื้อนี้ เออสิเอาอัน ไม้ถูเฮือนใหม่ออกมาถูก่อน แต่สิบ่ได้ถ่ายคลิปดอกพี่น้องเพราะมันเสียเวลาเนาะ อันนั้นนี่ยันลูกตื่นก่อน บ่เลยจังสิอันนั้น จังสิโทร ดอกไม้ อื้อหือพี่น้อง ดอก คือเป็นดอกเดียวลูก อยากอันอยากขยายพันธุ์อยู่มันหัก โอ้ยบ่มีเวลาพี่น้อง อยากขยายพันธุ์ออกอยู่ ใช่แล้ววะ เป็นดอก ดอกไม้ออกดอกพี่น้อง มาหับชมบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ บอกกล้องเอาเมียแล้ว เอาอยู่ไปอยู่นำกันแล้วพี่น้องแต่อย่าว่ายังบ่ทันได้ขอ ตามฮีตของประเพณี และบัดนี้เขาเจ้าให้ไปขอบัดนี้ ไปขอ ไปขอแล้วก็ขอส่งบ้านเฮาเอิ้นขอส่ง มัดแขนน้อยเฮาก็อยากไปอยู่พี่น้องก็บ่อยากลูกมันสิไปถ่ายคลิปให้เบิ่งคักๆอยู่ แต่จอยต้อง แต่จอยต้องจูดเพื่อให้มันแปลนพี่น้อง มันก็แปลนเบิดแล้ว ด้านหลัง เฮือนก็ยังบ่สำเร็จดอกพี่น้อง ยังหลายอย่างอยู่เนาะ ยังแอวนี้ แล้วก็เฮือนครัว ห้องน้ำห้องใน ส่วนโตทางเฮาบ่ทันได้ได้ ห้องน้ำนี่แหละสำคัญ ไปใส่ร่วมกันอยู่พูน สามครอบครัวพี่น้องใส่ห้องน้ำอันเดียวกัน อืม ผัวข่อยคือเอาดอกไม้ข่อยมาทิ้มอันนี้ มันยังสิมันยังสิเกิดอยู่เด้นี่นะ อ้าวจ่อยเห็ดไปแล้ว เอาไปพังไว้ก่อนเด้อพี่น้อง ประเภทบอลทันเดนี่นะ มันมันตายไปแล้วมันก็เกิดได้ มาทอดแนวนั้นมันก็ป่งขึ้นมาอีก อืม ไปพังไว้ก่อน เพิ่นเอาไปถอกถิ่มของเฮา พังไว้แล้ว สิขึ้นมาปัดมาถูเฮือนก่อน ชวนเขาเฮ็ดคักๆงอมันหมุนพี่น้อง ลองปัดลองถูเฮือนก่อนเด้อ จะเป็นอะไร ตื่นแล้วบ่ นี่น่ะ น่ะมันบ่ได้ยากใส่ไม้พลอยน่ะเฮ้ย เพิ่นว่าเอาไม้พลอยถูก่อน บ่อยากเศร้าบ่เนาะ บ่อยากเศร้าบ่เนาะหมู่บ่อยากเศร้าบ่ เลื่อมเลื่อม มามาเกินนะ เอาเอาจับขึ้นไปยังเอาจับลงมาก่อน ว่าเกิดปดอยู่ลุ่มพากันปดอยู่ตะเทิง ไปมาถูก่อนเด้อพี่น้อง หากเหลื่อมต่างกันได้แหละ เห็นบ่ พอมันถูพุ่นโดยเฉพาะเลย สิเวียนหัวซะบ่พี่น้อง เบิ่งดู แต่เฮ้ยน้ำยาน่ะเศร้านะกว่า ยังบ่ได้ซื้อน้ำยาซ้ำลืม ลองดูเด้อพี่น้องลูกก็หาย โอ้ยอันนี้ก็อิหยังก็เป็นอันนี้ กาดมันก็อ่อนอ่อน ป่า โดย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  โอ้ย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  ยางลูกยางยางยาง โดยจักหน่อยจักหน่อยลูกจักหน่อย โดย เออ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  ตื่นมาแล้วก็แจ่มแจ่มอย่าพาอย่าพาอย่าพา เอ้ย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  ยัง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 กระดอกจะได้ดิฮะ ฮะฮะ ยังเลยนี่ ฮะ ตื่นมากะนอนลิ้นทาอยู่หันตะว่าภาษีหายสิห้องเห็ดยัง ฮะ โดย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  ขาหันแล้วลูกขาหันแล้ว โดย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  ยัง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  มันถ่าย ฮะฮะ เออเอออีเมลลมน้ำนะลูกเด้อ เออเลยอยากให้ลมน้ำนะ เออ อืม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  ลมลูกลมน้ำลมน้ำลมน้ำอีเมลลมน้ำ เออเออเอออยู่หันอยู่หันลูกอยู่หันแหละ ร้อยถ่ายอยู่หันแหละ โดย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  อืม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  ยังลูกยังยังยัง เออเออเออเอือกเอือกอยู่หันแหละ จะนอยอีเมลแล้วลูกจะนอยอีเมลแล้ว โดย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  โดย เออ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  ทหารเด้อลูกเด้อทหารเด้อ อีแม่แล้วก่อนเด้อ อีแม่ลองก่อนเด้อลูกเด้อ ลองสมจริงก่อนเด้อลูกเด้อ โอ้ย อีแม่ถามมาทูพืชมันนี่ตะเคิงแล้วนี่สิถูนี่ โอ้ตายเลยสุเอ้ย บ่คักบ่คัก มันเบา
มันใช้กับไผ
อือ
มันใส่บ่ถูกบ่นี่บีบบ่เข้าบ่
เป็นหยังสิบ่ถือ
นี่นะ
กล่องเขาเด้ออาทูตัวเนี่ยเขาสิอัน นักดูมันหนักอันมันหนักขามันบนนี่ไปบอกของเขาในเด้อลูกตื่นแล้วให้แบก
เนี่ย
มันมันทูบ่อันนั้นหลับ
เดี๋ยวว่าเอาเข้าไป
อ้าวโทรศัพท์นี่คลิปก่อน
เอาจะปิ่นมาพี่บ่
บ่
ปิ่นไปหกกล่องนะ อ่ะก็ครับผม
เขาชอบลูกเป็นอะไรลูก สิทูหัวกันไดมันแล้วนี่ มาแล้วพักกล้องก่อนนะเด้อ ได้ยินแต่เสียงบ่เห็นหน้านี่บ่อยากปานใดได้เนาะพี่น้อง บ่มีแล้วสีขาว
ถูจะต้องก็คือ
อุ้ย
นี่แล้ว
โอ้ยทางเทบนบนเนี่ยหาซื้อกะ หัวเซยบ่เฮ้ยเขายังให้เว้านำ หยุดกล้องให้แน่ โทรศัพท์ขึ้นอ้ายแล้วบ่จ๊ะ บ่ อย่างนี้อยู่มาเดี๋ยวหยุดกล้องให้แน่ เกือบนี่นะลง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 มาสิลงมาทั่วมาแล้วเดี๋ยวสิขึ้นมาลูก ข้างหน้า
ไม่ยังคือเอานี้ปังไว้ซะ
มันล่ม เห็นอยู่ผักนะเอาออก เออมาบัดนี้มามามากินเปื้อน หยังแล้วนี่ฮะ นาไทยผู้ผู้ เอ้ยเอ้ย เอ้ย ไทยไปเด้อพี่น้องไปเด้อ นาไทยเด้อนี่ฮะ กิ่งลอยไป คือแม่บ่ได้เอานอนฐานนี่คือมาจบอยู่ฐานนี่ ฮึ ฮึ ฮึ